สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งในรอบค่ำวันเสาร์ที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เป็นประจำนะครับในช่วงเวลานี้จะพาท่านผู้ชมมาเช็คในส่วนของ ฝน ที่กำลังถล่มในช่วงคืนนี้นะครับ ถ้าดูจากในส่วนของเรดาร์ฝนนะครับตอนนี้จะเห็นว่า หลายพื้นที่ยังคงมีฝนตกนะครับ โดยเฉพาะในโซนภาคกลางนะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ซึ่งเป็นจุดเดิมที่ฝนตกต่อเนื่องเมื่อคืนนี้นะครับนี่นะครับ ในช่วงหัวค่ำนี้ฝนถล่มหนักแถวราชบุรีนครปฐมนะครับ สมุทรสาครครับสมุทรสงคราม กรุงเทพมหานครนนทบุรี ปทุมธานีนะครับแล้วก็มาถึงพระนครศรีอยุธยา นครนายก สระบุรี ปราจีนบุรีนะครับรวมทั้งสมุทรปราการนะครับท่านผู้ชมอยู่โซนอำเภอไหนช่วยแจ้งข่าวมานิดนึงนะครับว่าสถานการณ์ฝนเป็นยังไงบ้างนะครับในช่วงนี้ ฝนเริ่มลดลงหรือยังหรือว่าน้ำท่วมโซนไหนบ้างก็แจ้งมานะครับล่าสุดก็มีข่าวในเรื่องของน้ำท่วมถนน ที่จะสัญจรผ่านหลายพื้นที่นะครับ อย่างเช่นแถวกาฬสินธุ์แถวลำปางนะครับมีน้ำท่วมนะครับ ในส่วนของภาคอีสานนะครับวันนี้ก็ยังคงมีฝนตกในหลายพื้นที่นะครับโซนนี้นะครับ แถวชุมแพแถวขอนแก่นนะครับรอยต่อระหว่างขอนแก่นชัยภูมิ แล้วก็เพชรบูรณ์นะครับ หนองบัวลำพูเลยอุดรธานีบางส่วนนะครับ เช่นเดียวกับโซนนี้จะเป็นมุกดาหารนะครับมุกดาหารแล้วก็อำนาจเจริญบางส่วนมีกลุ่มฝนปกคลุมนะครับในช่วง คืนนี้ เช่นเดียวกับโซนภาคเหนือฝนอยู่โซนแถว เชียงใหม่เชียงรายแถวนั้นนะครับโซนรอยต่อระหว่างเชียงใหม่และเชียงรายนะครับมีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากนะครับที่กำลังตกเช่นเดียวกับน่านนะครับมีกลุ่มฝนเช่นเดียวกันนะครับ ท่านผู้ชมครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการทำคลิปโดยการรายงานในส่วนของสถานการณ์ฝนในแต่ละพื้นที่มานะครับว่าสถานการณ์น้ำฝนเป็นยังไงบ้างในช่วง วันนี้นะครับในช่วงค่ำคืนนี้นะครับจะได้แลกเปลี่ยนกันนะครับขอบคุณล่วงหน้าสำหรับท่านผู้ชมที่แจ้งข่าวมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเรดาร์เป็นเรดาร์เช็คเป็นรายอำเภอนะครับในส่วนของข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานี่นะครับ มาทางด้านนี้ก่อนจะเห็นว่าที่อำเภอปากชมจังหวัดเลยมีฝนนะครับอำเภอนาด้วงเลย อำเภอเอราวัณเลยอำเภอวังสะพุงเลยนะครับอำเภอภูหลวงจังหวัดเลยอำเภอหนองหินเลยนะครับอำเภอผาขาวจังหวัดเลยอำเภอภูกระดึงเลยนะครับ อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นอำเภอชุมแพขอนแก่นนะครับ อำเภอหนองนาคำอำเภอเกษตรสมบูรณ์ชัยภูมิอำเภอคอนสารชัยภูมินะครับอำเภอเมืองชัยภูมิบางส่วนแก้งคล้อบางส่วน อำเภอโนนสะอาดอุดรธานีนะครับ อำเภอน้ำพองขอนแก่น อำเภอซำสูงขอนแก่นนะครับ อำเภอวังสามหมออุดรธานีฝนกำลังตกหนักนะครับ ตรงนี้แดงนะครับ อำเภอกุดจับอุดรบางส่วนนะครับอำเภอกุดจับอำเภอหนองวัวซอบางส่วนรอยต่อระหว่างกุดจับกับหนองวัวซอมีฝนนะครับ บ้านผืออุดร นายูงอุดรมีฝนนะครับ น้ำโสม เช่นเดียวกับสังคมจังหวัดหนองคายนะครับ อำเภอโพตากหนองคายอำเภอท่าบ่อหนองคายนะครับ อำเภอวาริชภูมิสกลนคร โซนนี้ก็จะเป็นกำมะลาไสยกาฬสินธุ์นะครับอำเภอยางตลาดกาฬสินธุ์ อำเภอร่องคำกาฬสินธุ์อำเภอโพนทองร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอก อำเภอเสรภูมิอำเภอคำชะอีมุกดาหารนะครับ อำเภอเมืองมุกดาหารฝนถล่มหนักนะครับในช่วงนี้ดอนตาลมุกดาหารอำเภอเมืองกับอำเภอดอนตาลฝนถล่มหนักนะครับในส่วนของมุกดาหาร เช่นเดียวกับอำเภอชานุมานของอำนาจเจริญนะครับตรงชานุมานในฝนตกบ่อยนะครับ อาจจะมีเริ่มมีน้ำท่วมนะครับปทุมราชวงศานะครับอำเภอเสนางนิคมอำเภอไทยเจริญยโสธรนะครับ อำเภอกุดชุม อำเภอเริงอำเภอเริงนกทายโสธรนะครับก็มีกลุ่มฝนตกต่อเนื่องนะครับ ที่กำลังตกอยู่ณ เวลานี้ เดี๋ยวไปดูเรดาร์ของ สกลนครนะครับนี่นะครับก็จะเห็นกลุ่มฝนนะครับอยู่โซนนี้นะครับโซนน้ำโสมอุดรธานีสุวรรณคูหาหนองบัวลำพูนากลางหนองบัวลำพูนาวัง หนองบัวลำพู อำเภอเมืองกุดจับอำเภอบ้านผือ อำเภอนายูงอุดรนะครับโซนนี้ก็จะเป็นเมืองมุกดาหาร อำเภอดอนตาลอำเภอชานุมานนะครับนี่เป็นเรดาร์ของสกลนครนะครับดูทิศทางฝนจากกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ก็ฝนเคลื่อนตัวจาก เหนือจากใต้ไปเหนือนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเคลื่อนตัวจากโน่นนะครับฝั่งมหาสมุทรกำลังจะเคลื่อนตัวเข้ามาดึกๆอาจจะมีฝนมาเติมได้เช่นเดียวกันนะครับ ไปดูชัยนาทนะครับนี่นะครับฝนในโซนภาคกลาง ฝนอยู่ที่วัดเพลงราชบุรีนะครับอำเภอดำเนินสะดวกอำเภอบ้านแพ้ว อำเภอเมืองสมุทรสาครอำเภอกระทุ่มแบนอำเภอสามพราน อำเภอทวีวัฒนเขตทวีวัฒนานะครับเขตบางแค เขตหนองแขมบางขุนเทียนเมืองสมุทรสาคร บางขุนเทียนนะครับ จอมทองภาษีเจริญ บางแค บางกรวยนนทบุรีบางใหญ่นนทบุรีนะครับอำเภอเมืองนนทบุรีปากเกร็ด บางพลัดกรุงเทพนะครับพระนคร เขตสาทรเขตราชเทวี เขตอำเภอเมืองนนทบุรีเขตจตุจักรเขตห้วยขวาง เขตคันนายาวนะครับ บางเขน ดอนเมือง ปากเกร็ดนนทบุรี สายไหม กรุงเทพคลองสามวา หนองจอกนะครับ ฝนถล่มกรุงเทพเกือบทุกเขตเชียวนะครับ ในช่วงหัวค่ำนะครับ ในช่วงคืนนี้ สำหรับโซนกรุงเทพก็อาจจะมีในส่วนของน้ำท่วมรอการระบายนะครับ น้ำท่วมขังที่รอการระบายนะครับ ก็ฝนตกหนักต่อเนื่องมาหลายวันแล้วในช่วงค่ำคืน ของกรุงเทพมหานครนะเมื่อคืนนี้ก็ตกนะครับ คลองสามวาลำลูกกาปทุมธานีหนองเสือปทุมธานีนะครับ องครักษ์นครนายก บ้านสร้างปราจีนบุรี เมืองปราจีนบุรีศรีมหาโพธิ์ปากพีนครนายก อำเภอเมืองนครนายก อำเภอบ้านนานครนายกอำเภอแก่งคอยสระบุรี วิหารแดงสระบุรี หนองแคสระบุรีอำเภอเมืองสระบุรีแก่งคอยอำเภอเฉลิมพระเกียรติโคราชพระพุทธบาท บ้านหมอ เสาไห้สระบุรีหนองแซงสระบุรีเมืองสระบุรีนะครับ ภาชีพระนครศรีอยุธยาท่าเรือพระนครศรีอยุธยานะครับ หนองผาภูมิกาญจนบุรีสังขะกาญจนบุรีไซโยกกาญจนบุรีนะครับมีฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับกงไกรราชสุโขทัย คีรีมาศสุโขทัยนะครับพรหมพิรามนะครับ นี่คือในส่วนของกลุ่มฝนโซนภาคกลางนะครับ ในส่วนของภาคใต้คืนนี้ฝนเริ่มหายไปแล้วนะครับฝนเริ่มจะซาลงแล้วในส่วนของภาคใต้ก็ไม่ตรวจเจอตรวจไม่เจอกลุ่มฝนนะครับในช่วงวันนี้ ไปดูทางด้านภาคเหนือบ้างนะครับภาคเหนือ เรดาร์พิษณุโลกเจอกลุ่มฝนอยู่ที่ไทรงามกำแพงเพชรนะครับอำเภอคีรีมาศสุโขทัยอำเภอบางระกำพิษณุโลกอำเภอศรีสำโรงสุโขทัย เมืองสุโขทัยอำเภอพรหมพิรามพิษณุโลกพิชัยอุตรดิตถ์ตรอนอุตรดิตถ์นะครับชาติการพิษณุโลก แล้วก็พระพุทธบาทสระบุรีนะครับเป็นกลุ่มฝนที่ตกในช่วงภาคเหนือตอนล่างนะครับไปดูเรดาร์ลำพูนนะครับภาคเหนือตอนบนนะครับ เจอกลุ่มฝนอยู่ที่อำเภอปายแม่ฮ่องสอนนะครับอำเภอปางมะผ้าแม่ฮ่องสอนบางส่วน อำเภอเวียงแหเชียงใหม่นะครับ อำเภอเชียงดาวเชียงใหม่ อำเภอแม่แตงนะครับ อำเภอดอยสะเก็ดบางส่วนอำเภอป่าซางลำพูนบางส่วนบ้านโฮ่งลำพูนบางส่วนนะครับแม่ทาลำพูนนะครับ อำเภอแม่สลวยเชียงรายนะครับ อำเภอเมืองเชียงรายนะครับ เป็นภาพรวมกลุ่มฝนในช่วงหัวค่ำภาคเหนือนี่ฝนน้อยนะครับจะมาอีกทีรอบดึกนะครับรอบดึกๆจะมีกลุ่มฝนเยอะนะครับในโซนภาคเหนือนะครับเป็นประจำมาหลายวันแล้ว ซึ่งถ้าดูจากในส่วนของแผนที่อากาศนี่จะเห็นนะว่ามีร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ในขณะเดียวกันพายุที่อยู่พายุโซนร้อนที่อยู่ทะเลจีนใต้ตอนกลางเนี่ยก็ เริ่มที่จะเคลื่อนตัวไปด้านตะวันออกตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ ก็เป็นไปตามที่หลายสำนักคาดการไว้นะครับจะเคลื่อนไปด้านตะวันตกเฉียงเหนือแล้วก็ พอผ่านช่องแคบตรงนี้แล้วก็จะโดนหย่อมความกดอากาศสูงนะครับหรือว่ามวลอากาศเย็นเนี่ยไล่ให้เขาเคลื่อนตัวลงมาต่ำลงนะครับก็อาจจะมีผลกระทบต่อประเทศไทยต้องรอติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดในช่วงประมาณ สี่ห้า วันข้างหน้าน่าจะมีการประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ซึ่งถ้าดูในส่วนของกลุ่มเมฆฝนในค่ำคืนนี้นะครับ ก็จะเห็นนี่นะครับมีกลุ่มเมฆฝนอยู่ในโซนนี้นะครับที่กำลังตกหนักสุดก็คือกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ แล้วก็ในส่วนของภาคอีสานทางด้านตอนบนด้านตะวันตกนะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งอยู่อีสานตะวันออกนะครับ อยู่ มุกดาหารกับอำนาจเจริญนะครับ รอยต่อสองจังหวัดนี้ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นกลุ่มในโซนภาคเหนือนะครับปะปลายนะครับ มีกลุ่มฝนกระจายนะครับ ส่วนภาคใต้ตอนนี้ฝนเริ่มหายไปแล้วท้องฟ้าโปร่งนะครับ ในขณะที่ภาคอีสานบางส่วนก็ แถวอีสานใต้แถวอุบลราชธานีก็มองเห็นพระจันทร์เต็มดวงนะครับ เกือบเต็มดวงนะครับวันพระเมื่อวานนี้นะครับ ก็ หลายๆพื้นที่แถวอุดรบางส่วนก็เริ่มที่จะฟ้าเปิดแล้วนะครับ มองเห็นพระจันทร์ สว่างไสวสวยงามนะครับ เป็นข้อมูลในส่วนของกลุ่มฝนนะครับดูคาดการณ์ปริมาณฝนสะสมในคืนนี้นิดนึงนะครับท่านผู้ชมใน สิบสอง ชั่วโมงนี้นี่นะครับ ฝนก็จะอยู่ตามที่เมื่อกี้นี้ แถวภาคเหนือนะครับ ภาคเหนือด้านตะวันตกนะครับ ก็ระวังในส่วนของฝนในค่ำคืนนี้ รอบดึกอาจจะมีฝนมาเติมได้ แล้วก็มีกลุ่มฝนแถวกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในโซนภาคกลางนะครับ แล้วก็ภาคใต้ตอนบน รวมทั้งในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านตอนบนนะครับ ก็มีแนวโน้มที่จะมีปริมาณฝนสะสมได้เยอะเช่นเดียวกันนะครับ เป็นข้อมูลอัปเดตคืนนี้นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รายงานในส่วนของสถานการณ์ฝนเข้ามานะครับ และขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยา สุดท้ายขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ